Me calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me, they'll be calling me royalty.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับก็หายไปค่อนข้างที่จะนานอยู่เนาะหายไปนานปะวะก็นานอยู่นะโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านเนาะที่เข้ามาใน Discord นะครับแล้วก็ <laughs> คุยกันแบบเฮฮามากเลยนะก็สนุกมากๆเลยเนาะโอเคครับผมถ้าใครยังไม่เข้า Discord นะครับผมแจกไว้ให้ในชุมชนผมเนาะผมโพสต์ไปแล้วเนาะถ้าเกิด เพื่อนๆแบบหาไม่เจออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็คือเป็นลิงก์ Discord นะครับก็เข้ามาคุยกันได้เนาะขำๆเฮฮาเฮฮานะครับก็ผมก็อาจจะแวะมาหาบ้างเนาะเออก็แอบไปฟังแอบแอบฟังอยู่นะก็สนุกมากเลย <laughs> คุยกันตลกมากเลยนะครับก็ดูมีสีสันขึ้นเยอะเลยเนาะ Discord จากเงาๆนะครับโอเคครับผมก็เดือนหน้านะครับอาจจะไม่ได้เอาเม็ดส้มแล้วนะของเดือนเนี้ยเพราะว่ามัน re-rank พรุ่งนี้ใช่ปะก็คือ re-rank ของวันจันทร์ แล้วมันอีกสามวันมันจะรีเดือนนะครับแล้วมันจะติดเม็ดส้มไหมคือผมสอบต้นเดือนพอดีนะครับตารางมันชนกันผมไม่มีเวลาเล่นเนาะต้องเอาเวลาไปอ่านหนังสือนะครับแล้วช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปสักเท่าไหร่เนาะยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันเสมอนะยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมโอเคครับผมก็ <coughs> วันนี้นะครับผมจะมาเล่นอะไรแผลงๆนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเคยได้ยินว่าเออเนี่ย carry ป่าตัวเดียวเออให้ carry ป่าตัวเดียวแล้วเลน carry ใช้เป็น fighter แทนนะครับซึ่งผมก็เล่นเหมือนกันนะผมก็เล่นประจำเลย ในเล่นตี้มานูเอลด้วยนะครับก็คือให้มานูเอล carry แล้วผมจะเล่น Allain เป็นเลน carry นะแล้วผมจะเอา spell ปิดป้อมมาตลอดเลยนะครับมันเป็น spell ที่โคตรดีเลยนะเขาจะมาได้ป้อมเราไม่ได้นะแล้วเราก็สามารถล้วง carry เขาได้สบายๆเลยนะครับก็เป็น spell ที่ค่อนข้างที่โคตรโหดเลยนะผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆจริงๆนะครับถ้าเกิดให้ carry ป่านะเออแล้วเราก็เล่น fighter เลน carry อย่างเงี้ยแล้วเราก็ใส่เลยนะครับ รับรอง spell นี้สุดยอดเลยนะโอเคครับผมก็ไปไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะ <laughs> ผมบอกเลยรับรองสนุกโคตรๆนะครับเกมนี้ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นในไฮไลท์แล้วแบบเฮ้ยของแบบของมันดีว่ะโอเคก็ let's go โอเคครับผมแผนนี้ก็เนาะให้เอเลนดอร์ป่าตัวเดียวนะครับส่วนผมเล่น fighter เล่น carry นะครับเพื่อนๆก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมบอกเลยนะครับว่าโถมแน่นอนนะเพื่อนๆดูสิมีมาหลอดด้วยนะครับอืมตึงแน่นอนนะครับเกมนี้ <laughs> สนุกแน่นอนนะ โอ้แล้วฝั่งเขาเป็นตูเลนป่าด้วยนะครับอืมแล้วเลน carry ก็เป็นไฮยาเตะนะครับซึ่งไฮยาเตะก็เป็นตัวที่มี skill หนีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับแต่เราสามารถฆ่าเขาได้นะครับถ้าเกิด Allain ล็อกขาโดนแล้วเขาแบบ flick หนีไม่ได้อะเราฆ่าได้แน่นอนนะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ไปช่วยป่าฟาร์มเนาะแบบไปตีแบบกึกกักกึกกักให้ป่าฟาร์มไวๆเนาะโอเคแล้วเราก็วิ่งใส่เลน carry เลยนะครับ เราจะรอดไหมนะครับฮารุกิจะรอดหรือเปล่านะ โอ้โห เอ้ยถ้ามาหลอดเต้นโคตรเท่อะโอเคครับผมก็เอเลนดอร์คนนี้ก็เป็นเดอะต้นที่เรารู้จักนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ ยูกิอาซึนะนะ เออเป็น บัตเมส้มนะ ปัจจุบันที่ win rate สูงที่สุดเลยนะครับ top บัตนะ ก็คือ คนนี้ของจริงแน่นอนนะครับ กอเลียสด้วยนะ โอ้โห เก่งสุดๆเลย ก็นี่เดี๋ยวผมจะแปะช่องไว้ให้นะครับ ก็เป็นช่องนี้เลยเนาะ โอเคครับผม อืม โอ้ มาหลอดลัดได้ด้วยนะ เจ๋งว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมจะไปแท็กกลางนะ แต่แบบ <laughs> เพื่อนบวกนะครับ มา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  เอาแดงดีกว่า อืม ตรงนี้ต้องมีประเด็นแล้วล่ะ ลากมา ลากมา เฮ้ย อลิสยา โอ้ สวยสวย ได้ได้ได้ มาอย่างนี้เรียบร้อยแน่ ล็อกอีกทีนึง เรียบร้อยครับ ล่วงไปดิ โอเค ผมได้เลสด้วยนะ เอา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 ตายนะ ตายนะ อุ้ย กดตีไม่ถึงนะ อาเลนมันแขนสั้นเนาะเพื่อนๆใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆเมนอาเลนเพื่อนๆจะรู้ว่า <laughs> เฮียแขนสั้นเกิน โอเค อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห มาหลอด เฮ้ย เอาเรื่องเกิน ฆ่าลิสได้นะครับ เมื่อกี้เจ๋งว่ะ อ่าผมมีปิดป้อมสวย เรียบร้อย <laughs> ล่วงแผนนี้ มันเอาเรื่องจริงๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็ถม carry ฝั่งเขาเลยนะ เออ แล้วเขาจะเล่นยาก ตังค์เขาจะน้อยนะ แล้วเราก็จะสนุกเลยอ่ะ ผมบอกเลยเกมนี้ โอเค รีก่อนนะครับ อืม เคลียร์เลนก่อนนะ เมื่อกี้ไปรีมานะครับ โอ้ เหมือนจะมีบวกฮะ โอ้โห เขาได้มังกรมาละ ulti เลยดีรออะไรล่ะ หุย โอ้โห <laughs> ยกสวยช็อกสวยนะครับ โอ้โห โคตรเท่อะเมื่อกี้อะ เท่ปะ อย่างเท่อะสวยจัด โอ้โห เมื่อกี้ เออ <laughs> ต้นก็ ล็อกจอมาพอดีนะ เออ เห็นพอดี โอ้โห เท่จัดอะอันนี้มันแผนอะไรเนี่ย นี่ขนาดไม่ได้กดไดป้อมนะ ไม่ได้กด disrupt นะครับ ก็คือปิดป้อมเนาะ ว้าว โอเค กดชิวๆนะครับ โอ้ สกอร์เจ็ดศูนย์ โห เมื่อกี้สวยมากอะ <laughs> ยังอึ้งอยู่เลยนะ โอเค เฮ้ย เอาเลสว่ะ โถมโถม ไปแล้ว อ๋อ ดึงออกเฉยๆโถเอ้ย โอเค ผมปิดป้อมเสร็จแล้วนะ ไปเลย เรียบร้อย ลงมามีปิดป้อมนะครับ อุ้ย แข็งว่ะ อุ้ย ผมล็อกสวยครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากเลยนะครับ ถ้าไม่ assist เนี่ย <laughs> assist ไปหกแล้วว่าทำไมลาดกันเยอะเกิน แต่ก็ถล่มนะครับ เป็น combo ถล่มเนาะ combo โถมนะ โห เมื่อกี้เห็นปะ ปิดป้อมคือแบบมาหลอดช็อกผมปิดป้อมเซิ่งเลยอะอุ้ย อุ้ย เกือบเกือบ ฝากรายงาน mage ที mage เล่นอะไรวะ mage ยังไม่ขึ้นมาเลยปะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแค่ตูเลนนะครับ ที่มา gank น่าจะแช่เลนนะ ค่อนข้างแช่เลนนะครับ โอเค โอ้ ผมจะไปช่วยบนนะครับ แต่เห็นเยนากลางนะ โลด้วย เพราะเพื่อนต้นปิดได้นะ เอาคนก่อนครับ อยู่ไหนเนี่ย โอ้เจอแล้ว ถึงถึง โอเค น่าจะได้นะ โอ้โหตายไหมเนี่ยโอ้โห flicker แล้วนะครับ ไม่ตายนะ โอ้โหไม่ตายว่ะ เมื่อกี้ผมจะเสียเลือดฟรีนะผมเลยต้องกดเพื่อนๆก็รู้ว่าป้อมดอกที่สองกับดอกที่สามมันแรงแค่ไหนนะ <laughs> เพื่อนๆทำไมป้อมมันแรงจังวะผมว่ามันไม่ใช่ป้อมแล้วมันคือระเบิดนิวเคลียร์ โอเคครับโอ้เฮดวีลูกสาวมาเฟีย โอเคครับผมก็ตีป้อมเลยนะ โอ้บนบนน่าจะยืนได้นะครับเมดกับ มาลอดตัวเคลียร์ creep อยู่แล้วนะเฮ้ย โอ้โหเยน่า ผมต้องตาเบอร์โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นปะผมตาเบอร์ตีมแบบกันเขาใบนะครับแล้วพอผมออกพอดี stack มันครบพอดีนะเลยเจอใบโอ้ slow แตกเลยแล้วพอปิดป้อมก็ไม่มีเลยนะเมื่อกี้ ulti ก็เหลือไม่กี่วิเองนะครับ อืม timing ไม่ดีเลย แต่เมื่อกี้ก็ไม่ควรที่จะตีแบบนั้นเนาะมันยังไม่ห้านาทีนะครับตียังไงก็ไม่แตก แต่แลกเลือดไปได้ขนาดนั้นก็โอเคละน่าจะได้ได้ล่างนะช็อตนี้ผมก็วิ่งกลับเลนเราเนาะ ว้าวตรงนี้ต้องมีบวกแน่นอนนะครับจังหวะนี้ รอ creep ก่อนรอ creep ก่อนเมื่อกี้ creep หมดนะครับอ๋อเขาไปรีเหรอโอเคครับรีก็ได้นะรีก่อนรีก่อนค่อยมาบวกนะอลิสเคลียร์ไวเกินดูดิ เป็นตัวเชิงเหมือนเคลียร์ไวอยู่นะแต่ผมมีปิดป้อมนะครับไม่จำเป็นต้องมี creep ก็ได้มาเลยสวยมีปิดป้อมนะ โอ้ ปิดแล้วนะ น่าจะได้หนึ่งโอ้ยชิบหายละได้ปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ mage ผมตายสวยละทุเรนทุเรนเอ้ยเอ้ยได้ kill แล้วไอ้ฮารุกิจะได้ kill แล้วโอเค <laughs> ได้มาสองตัวแล้วนะโอ้ยโอ้ยไฮยาเตะลำแต่ลำไป ก็ต้องออกนะเพราะว่ามาหลอดค่อนข้างที่จะถึกนะครับโอ้เรียบร้อยโลสองคนขนาดนี้ ulti พร้อมอีกสี่สิบสี่วินะเขาบอกโอเค ไม่จำเป็นตีป้อมก่อนแล้วกันอุ้ย ถ้าผมมีปิดป้อมนะ ถ้าผมมี ulti ว่ะ น่าเล่นมากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย อ๋อโอเคได้อยู่ตาเบอร์ตีมชึบ creep เข้าพอดีได้ป้อมนะครับ เฮ้ยถ้าไม่กลับเองตายนะ ไปละมาหลอดไล่ไปละรีนะครับรีรีค่อยมาเล่นใหม่ โอเคครับมาหลอดเพื่อนยาก มาแล้วมีปิดป้อมนะครับเฮ้ยเรียบร้อยล็อกโดนนะ Starburst Stream ล่วงหนึ่ง อะชิบหายจะโอเคเข้าไปเลยแล้วกัน มาหลอดช็อกแล้วนะอุ้ยอุ้ยหลบก่อนแรงอะ โอ้โหฮายาลัมสวย ได้อยู่แต่ผมก็น่าจะล่วงนะอุ้ยอุ้ยรอดรอดรอดโอ้ยติดคือโอ้ยติดคือโอ้ยติดคือเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวต้นมาแล้วจังหวะนี้เก็บไปหนึ่ง สอง สวยครับอ่า โอเค สามแรกสี่ <laughs> ช็อตเมื่อกี้โยนนะครับเออถ้าเพื่อนๆเอาปิดป้อมมานะเพื่อนๆควรเล่นกับป้อมนะครับเพื่อนๆไม่ควรเล่นนอกป้อมเนาะไม่ป้อมเขาก็ป้อมเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยู่นอกนั้นอะ spell นี้จะเป็น spell ที่ไร้ประโยชน์มากเลยนะครับก็เล่นพยายามสร้างจังหวะให้ตัวเองเล่นได้นะครับให้ spell ตัวเองใช้ได้เนาะประมาณนี้นะ โอเคครับ เคลียร์ wave กลาง โอ้บนบนบนโถมมากโหสุดยอดว่ะ โอ้โห มาหลอดช็อกละ ผมมีปิดป้อม สวยปิดให้เขาหน่อยนะ เข้ามาแล้วจ้า แตกหนึ่ง เอ้ย ไอ้กายคิวไปสี่แล้ว <laughs> แต่ assist แปดนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นโดนไปสามทีน่ะ เพื่อนๆดูป้อมนี่ มัน มันไม่ใช่ ป้อมธรรมดาแล้วมันคือระเบิดนิวเคลียร์แน่นอน โอ้มาหลอด เฮ้ย เข้าไปแล้ว โอ้โห ได้ปะได้ไฮยาเตะนะครับ โอ้โห แต่เอเลดอร์ก็ล่วง อุ้ยอุ้ยเจ็บ ไม่มีปิดป้อมนะ สวยครับ สวยสวยสวย แตกไปสามแล้วนะ อืม จบได้ปะวะ อุ้ย น่าจะยากนะครับ โอ้โห มาหลอดช็อกไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนใจเย็นเฮ้ยตีป้อมแล้วกูไม่สนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ป้อมตีผมนะ ผมต้องออกว่ะ โอ้โห ฝืน เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็คือ เราฝืนเองแหละ จริง ๆ มันจบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเกิดกันหมดแล้วนะ ก็เมื่อกี้ควรจะถอยนะ แล้วเมื่อกี้ผมโดนป้อมตีด้วยนะครับ ก็เลย ulti แบบสิงเพื่อนเพื่อหลบป้อมยิงนะครับ เออ เพราะว่าผม low เนาะค่อนข้าง โอ้โห ไปแล้วนะครับ โหเดี๋ยวต้นสุดว่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โหสามสาม หนึ่งแรกสามเอาเรื่องนะครับ จังหวะนี้ เออ แต่ก็ เราได้สามทางแล้วเนาะ ค่อนข้างที่จะพลิกยากอยู่นะครับ ก็ต่อไปก็น่าจะไฟต์สุดท้ายละ เรามีปิดป้อมด้วยนะ มาหลอดอันเลนปิดป้อม เรียบร้อยบอกเลยถล่มนะครับ มาถล่มถล่มสามทหารเสือ <laughs> มามา ผมบอกเลยช็อตเนี้ยโยนโคตรๆอ่ะ ไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห มาหลอด เอ้ย โอ้โห เพื่อนผม flick ไปละ เอ้ย โอ้โห สวยนะ เอ้ย ผมสิงมาหลอดไปแล้ว สวย โอ้โห เหมือนจะสวย เหมือนจะสวยแต่ไม่ตาย เหมือนจะสวย <laughs> โอ้เดี๋ยวผมเอาไอคิวมานะ คือเมื่อกี้ผมคิดว่าผมเอาไอคิวมาเว้ย ผมเลยไม่กดตี ถ้าเกิดผมเอาไอคิวมาเมื่อกี้ตายแล้วอะเพื่อนๆลองดูอีกทีนะ โอ้โห เมื่อกี้มันน่าตายอะ โคตรโยนนะครับ <laughs> ขิดแล้วนะครับ ขิดแล้วสามนะครับ โคตรโยนเลยจังหวะนี้ <laughs> ผมนึกว่าเขาตายหมดแล้วนะ เมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นนะ ผมก็นึกว่าตายเว้ย ไม่ตายเฉย โอเคครับผมจับกล้องนะครับ อืม เฮ้ย โห ตรงกลาง เรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่ง โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ trade เนี่ย สุดยอดว่ะหนึ่ง trade โอ้โหโห ตายไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวต้น ดูสิ เพื่อนๆ สุดยอด โคตรโหดอ่ะ <laughs> นี่นะครับ เราก็มากับ spell การโยนของฮารุกินะครับผม หุย โอเค สิงมาหลอดไปแล้ว ล็อกสวยครับ แตกหนึ่งปิดป้อมแล้วเรียบร้อย อุ้ยคาบอเลยไหมไม่เอาดีกว่า โอ้ยจะตายจะตายจบก่อนจบก่อน โอ้โห <laughs> ตึงโคตรเลยนะครับ ก็สำหรับ spell ปิดป้อมก็ประมาณนี้นะครับ เป็นก็เล่นสนุกมากเลย ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหยิบจับไปใช้ได้นะ แต่ก็จะบอกอย่างแรกนะครับ ก็คือควรจับมากับเพื่อนนะ เพราะว่าการ call เกมเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ว่าเฮ้ยกูจะเข้าแล้วนะ แต่เกมนี้ผมไม่ได้จับมากับอ่ามาลอดนะครับ แต่มาลอดคือรู้ใจมากเนาะเขาแบบเป็นสายบูอยู่แล้ว ผมก็บูด้วย ก็เลยแบบบูบูกับเขาเลยนะ ก็ได้ช็อตสวยหลายช็อตมากเลยนะครับ ก็สุดยอดมากเลยเนาะ เอช วี Lambo นะครับ จะจำชื่อไว้ไว้เจอกันอีกทีก็ <laughs> สนุกมากเลยเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายกันไปหน่อยเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย